สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Channel Tid-Gunpla นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา บอกประวัตินะครับเกี่ยวกับ gundam นะฮะตัวแรกของโลกนะฮะ gundam RX78-2 นะครับ ก็เนื่องด้วยที่ว่า เดือนหน้านี้นะฮะเดือนนี้สิครับ จะมี gundam ตัวใหม่ออกมานะฮะก็คือเป็น gundam Type ตัวต้นแบบนะฮะที่หลายคนสงสัยว่า ราคามันทำไมแพงจังตัวนั้นก็คือ gundam RX78-01 นะฮะ Gundam Local Type นะฮะ จะอยู่ในภาคของ The Origin Mobile Suit Discovery นะฮะ เป็น MSD นะฮะที่จะออกเป็น High Grade สำหรับ gundam RX78-2 นะครับจะมีความสูงทั้งหมดนะฮะ18 เมตรนะครับผม น้ำหนักธรรมดานะฮะก็คือจะ 43.4 ตันนะฮะแต่ถ้าแบบ Full Option แบบใส่อาวุธเต็มอัตราศึกก็หนักที่ 60 ตันนะครับ ตัวเกราะนะฮะเป็น Luna Titanium Alloy ครับผมขุมพลังงานก็คือ Minovsky Type นะฮะ Ultra Compact Fusion Reactor นะครับ จะเป็น มี Core System เป็น core ของตัวเครื่องบินนะครับในการ ประกอบร่างให้เป็นตัว gundam นั่นเองนะครับ อาวุธก็จะมีนะฮะ 60 มม. Vulcan Gun นะฮะ Beam Saber นะฮะ Beam Javelin นะฮะ 380 มิลลิเมตรนะฮะ Hyper Bazooka นะฮะ Hyper Hammer นะฮะ Gundam Hammer Beam Rifle Super Napalm แล้วก็โล่นะฮะ ผู้ขับนะฮะคืออามูโรเลนั่นเองนะครับ สำหรับ gundam นะครับจะเป็น mobile suit เครื่องที่3นะฮะในโปรเจกต์ V เป็นโครงการพัฒนา mobile suit ของสหพันธ์โลกนะครับเพื่อไว้ใช้ตอบโต้ซาคุทูนะฮะของชาอัสนาเบิลนั่นเองนะฮะโดยพัฒนามาจาก rx78-1 ครับ gundam รุ่นต้นแบบนะฮะ สร้างมาทั้งหมด 3 เครื่องนะฮะแต่ก็มีเพียง rx78-2 เท่านั้นนะครับที่รอดมาได้นะครับจากการโจมตีของซีออนที่ไซส์7นะฮะ เป็น mobile suit รุ่นแรกครับที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างระบบ core block นะฮะซึ่งสามารถแยก cockpit ก็คือเครื่องบินนะฮะตามที่ผมบอกนะฮะคือแยก cockpit ออกมาได้นะครับมาเป็นยาน core fighter นะฮะหนีออกมาจากเวลาคับขันได้นะฮะตัวเกราะโลหะผสมลูน่าไทเทเนียมที่ทนทานกว่าไทเทเนียมหลายเท่าตัวนะฮะ รวมทั้ง beam rifle beam saber ซึ่งทำให้ gundam นะเป็น mobile suit นะฮะที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานั้น ไม่ว่าจะเป็นพลังทำลายหรือการป้องกันนะครับโดยเป้าหมายแล้วนะฮะ gundam นะฮะจะเป็น mobile suit ที่เน้นในการสู้รบแบบประชิดตัวถึงกระนั้นนะฮะก็ยังไม่พอที่จะตอบสนองต่อการควบคุมของนักบินก็คืออามูโรเลซึ่งเทพหยิกของเรานั้นเก่งเหลือเกิน มีหลายครั้งครับที่มอเตอร์หรือข้อต่อของ gundam ครับพังเพราะไม่สามารถตอบสนองความควบคุมของอามูโรได้ อาวุธมาตรฐานของ gundam ก็คือ beam saber ปืน Vulcan และ beam rifle นะฮะ beam saber ของ gundam นะครับสามารถยืดส่วนของด้ามออกไปเพื่อเปลี่ยนเป็นทวน beam ได้ อาวุธนอกจากนั้นนะฮะก็มี Hyper Bazooka และก็คือลูกตุ้ม 2 แบบคือ Gundam Hammer แล้วก็ Hyper Hammer ซึ่งมีไอพ่นติดไว้เพื่อเพิ่มแรงกระแทก อาวุธสุดท้ายก็คือปืนระเบิดเพลิงนะฮะ Super Napalm ซึ่งอามูโรไว้ใช้ทำลายซากของ gundam ที่ไซเซเว่น โดยในภายหลังสมาพันธ์โลกนะฮะก็เพิ่มประสิทธิภาพให้ gundam ด้วยการเสริม Magnet Coating นะฮะก็คือการเสริมแม่เหล็กเพื่อลดการเสียดสีของชิ้นส่วน และเพิ่มประสิทธิภาพให้มอเตอร์ข้อต่อด้วยนะครับ แล้วก็ติดคอมพิวเตอร์แบบเรียนรู้ได้เองนะฮะ Learning Computer นั่นเองนะฮะทำให้ gundam สามารถควบคุม ตามความควบคุมของอามูโร่ได้ทัน ในระดับหนึ่ง สมาพันธ์โลกนะฮะยังใช้ข้อมูลของคอมพิวเตอร์นี้ไปเสริมสมรรถภาพให้ RGM 79 หรือ GM นั่นเองอีกด้วยนะฮะ โดยนอกจากนี้นะครับยังมี rx78-3 Gundam G3 ซึ่งสร้างจากชิ้นส่วนของ rx78-2 อีก 2 เครื่องที่ถูกทำลายไปในไซเซเว่นนะฮะ และบรรทุกไว้ใน White Base เมื่อหน่วย White Base เดินทางมาถึงจาบูโร่นะฮะ ชิ้นส่วนเหล่านี้ก็ได้นำไปสร้างใหม่เป็น gundam G3 ซึ่งใช้ในการวิจัย Magnet Coating นะฮะ ก่อนที่เอาไปเสริมให้ gundam อีกทีหนึ่งนะฮะ gundam นับเป็น mobile suit ตัวเดียวที่มีผลต่อสงคราม 1 ปีอย่างไม่น่าเชื่อครับ ขณะที่ซีออนทุ่มกำลังในการกำจัด gundam ตัวเดียวนะครับนำมาซึ่งการสูญเสียนักบินมือดีนะฮะ และก็ MS เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้สหพันธ์โลกนะฮะมีเวลาที่จะผลิตกองทัพจิมออกมาได้ gundam ถูกทำลายในการรบที่อบาวอากูนะฮะ นับเป็น mobile suit ที่มีชื่อเสียงที่สุดหลังสงครามสมพันธ์ก็ยังใช้ข้อมูลของ gundam ครับ ในการสร้าง mobile suit โดยมีสีนะฮะเรียกว่า Real Type ที่เราก็จะได้เห็นในตัวที่ออกมาแล้วนะฮะ ซึ่งในการทดสอบนะฮะเปรียบเทียบใน simulator ซึ่งใช้ในการทดสอบเปรียบเทียบใน simulator ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับประวัติ gundam คร่าวๆนะฮะที่จะต้อนรับตัวใหม่ที่จะออกมาในเดือนนี้ หากเพื่อนๆชอบนะครับ สนใจช่วยกด Subscribe และช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ